Pæren bor sammen med sin mand i en lejlighed uden for Aalborg. Det er en treværelses lejlighed på 280 kvadratmeter, så de har god plads. Lejligheden ligger på anden sal. Der er en entré, en gang, et spisekøkken, en stue, et soveværelse, et badeværelse og et arbejdsværelse. Men der er ikke nogen altan. De betaler 6.000 kroner om måneden i husleje. Pejrin er glad for lejligheden. Hun synes, den er hyggelig. Der er fred og ro, og hun er i nærheden af naturen.
ไพรินอาศัยอยู่กับสามีของเธอในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งชานเมืองอัลบอร์ก เป็นอพาร์ตเมนต์3ห้อง ขนาด 72 ตารางเมตร ดังนั้นพวกเขาจึงมีพื้นที่กว้างขวาง อพาร์ตเมนต์อยู่บนชั้นสอง มีโถงทางเข้า ทางเดิน ห้องครัวพร้อมโต๊ะอาหาร ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ และห้องทำงาน แต่ไม่มีระเบียง พวกเขาจ่ายค่าเช่าเดือนละ 6,000 โครนเดนมาร์ก ไพรินมีความสุขกับอพาร์ตเมนต์นี้ เธอคิดว่ามันอบอุ่นน่าอยู่ เงียบสงบดี และเธอก็อยู่ใกล้ธรรมชาติ